สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอยู่ไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศหรือว่าทั่วๆโลกที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ มื้อนี้แม่เหมียวไปซื้อไข่สดๆจากฟาร์มมาค่ะ อันนี้เป็นไข่ไก่นะคะ อยู่ประเทศฟินแลนด์นี่ไข่ไก่จะเป็นสีขาวๆนะคะ ไข่ไก่แผงนี่นะคะ 30 ลูก ราคา 4 ยูนะคะ ถ้าเป็นเงินไทยตอนนี้ 1 ยูเท่ากับ 37 บาท ก็เท่ากับว่าไข่ 30 ฟองแผงนี้เท่ากับ 148 บาทนะคะ เป็นไข่เกรดรวมนะคะ ไม่ได้เป็นไข่เบอร์ใหญ่หรือเบอร์เล็กนะคะ กะสิประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นไข่ไก่เกรดใหญ่ เขาเจ้ากะจะคัดใส่กล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่งห้าง หรือว่าถ้าเป็นไข่ใบเล็ก เขาเจ้ากะจะส่งห้างนะคะ เห็นบ่ค่ะ ตรงนี้เขาเจ้าก็สิเขียนว่า Iso ก็แปลว่าไข่ไก่หน่วยใหญ่ เขาเจ้าก็จะคัดส่งห้างนะคะ แล้วส่วนที่เป็นแผงแบบนี้ก็จะเป็นไข่รวมนะคะ มื้อนี้ซื้อมาทั้งหมดสี่แผง สองแผงแม่เหมียวจะเอาเก็บเข้าไว้ในตู้เย็นนะคะ มื้อนี้แม่เหมียวจะพามาทำเป็นไข่เค็มจ้ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปสู่ขั้นตอนการทำ เดี๋ยวแม่เหมียวขอจัดตัวนี้ก่อนนะคะ ขอเก็บไข่ทั้งหมดนี่เข้าตู้เย็นก่อนนะคะ แม่เหมียวพามาเข้าสู่ขั้นตอนการทำไข่เค็มเลยนะคะ การทำไข่เค็มของแม่เหมียวในมื้อนี้ แม่เหมียวใส่อัตราส่วน 1 ต่อ 4 นะคะ แต่เกลือนี่บ่ต้องดันให้แน่นนะคะ เกลี่ยๆให้เสมอถ้วยนะคะ นะคะ จากนั้นก็เทลงหม้อเลยค่ะ เฮาใส่ถ้วยขนาดใดใส่เกลือ เฮาก็ต้องใส่ถ้วยนั่นใส่น้ำนะคะ มันถึงจะเป็นอัตราเท่ากันนะคะ นี่เกลือ 1 ถ้วยที่แม่เหมียวเทลงไปแล้วนะคะ แม่เหมียวใส่ถ้วยตัวนี้ใส่น้ำเลยนะคะ วันนี้แม่เหมียวทำอัตรา 1 ต่อ 4 นะคะ 1 ถ้วย 2 ถ้วย 3 ถ้วย 4 ถ้วยค่ะ จากนั้นแม่เหมียวก็จะเปิดไฟเลยนะคะ เปิดไฟต้มน้ำเกลือให้เดือดแล้วก็ละลายนะคะ ใส่ไม้พายคนไปเลยนะคะ คนไปให้เกลือละลายเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะต้มเกลือไว้แบบนี้สักพักนะคะ รอกลับมาเบิ่งตอนที่หม้อเดือดๆ แล้วเกลือละลายเลยแล้วกันค่ะ ตอนนี้น้ำเกลือกำลังเดือดนะคะ กำลังเดือดแล้วก็ละลายหมดแล้วนะคะ แม่เหมียวจะปล่อยให้เพิ่นเดือดอยู่แบบนี้สัก 5 นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยจะปิดไฟนะคะ ปิดไฟแล้วแม่เหมียวจะทิ้งให้น้ำเกลือเพิ่นเย็นสนิทจนอุณหภูมิปกตินะคะ เฮาจั่งจะได้นำไปใส่ในไข่ได้ค่ะ แต่ระหว่างนี้แม่เหมียวพาไปทำความสะอาดไข่เลยค่ะ หรือว่าพาไปล้างไข่กันเลยนะคะ ทิ้งน้ำเกลือไว้แบบนี้ค่ะ แม่เหมียวได้ปิดไฟในหม้อน้ำเกลือแล้วนะคะ มาล้างไข่ไก่กันเลยจ้ะ ก่อนที่จะนำไปทำอาหาร หรือว่าก่อนที่จะนำไปทำไข่เค็ม ล้างไข่ไก่ก่อนเด้อจ้ะ วันนี้แม่เหมียวทำไข่เค็ม 30 ฟองนะคะ หนึ่งแผงใหญ่ๆ เด้อค่ะ นี่ค่ะ แม่เหมียวเปิดน้ำแบบนี้ แล้วก็ใช้สก๊อตไบรท์ถูนะคะ ถูไข่ทุกใบให้สะอาดนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ในไข่นี่เพิ่นจะมีดำๆ แบบนี้ หรือว่าสิ่งสกปรกแบบนี้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะนำมาประกอบอาหาร หรือว่าจะทำอย่างต่างๆ ล้างก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอล้างไข่ให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเราจั่งกลับมาเบิ่งกันขั้นตอนต่อไปจ้า แม่เหมียวล้างไข่ไก่เสร็จสรรพเรียบร้อยทั้งหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ไข่ไก่แม่เหมียวขาวสะอาดเลยนะคะ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำเกลือก็ได้พักไว้แล้ว แต่ว่ายังบ่เย็นนะคะ ระหว่างที่เฮารอน้ำเกลือเย็นนะคะ แม่เหมียวก็จะพามาเรียงไข่ใส่ขวดโหลเลยค่ะ การทำไข่เค็มนะคะ สามารถใส่ขวดโหลพลาสติกก็ได้ หรือว่าถ้าผู้ใดบ่มีขวดพลาสติก มีขวดแก้วแบบนี้ก็สามารถใส่ได้นะคะ แม่เหมียวมีขวดนี้ ขวดแก้วจ้ะ เพราะว่าแม่เหมียวใส่ทำดองไข่เค็มแบบนี้เป็นประจำค่ะ ค่อยๆ วางนะคะ ค่อยๆ วางจัดไข่ไก่เพิ่นลงให้ดีๆ จ้ะ ถ้าเฮาวางแฮงเดี๋ยวมันจะแตกนะคะ พอเวลาเฮาใส่น้ำเกลือลงไป น้ำเกลือเพิ่นจะกะเฮ็ดให้ไข่เฮากระจัดกระจายนิดนึงค่ะ เฮาต้องเรียงให้เพิ่นอยู่ตัวนะคะ เรียงๆ ให้ชิดๆ กันนะคะ ให้บรรจุได้เยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าแม่เหมียวใส่ไข่ 30 ฟองเลยนะคะ มื้อนี้ อยู่ในต่างประเทศนี่ไข่เค็ม ก็มีมาขายนะคะ แต่อยู่ในช็อปไทยหรือว่าอยู่ในช็อปจีน แต่ว่าจะเป็นไข่เค็มแช่ฟรีซนะคะ หรือว่าแช่แข็งนะคะ เป็นไข่เป็ดนะคะ ที่เอามาจากไทย แม่เหมียวเคยซื้อมากิน แล้วแม่เหมียวว่ามันบ่แซ่บสำหรับแม่เหมียวนะคะ แต่ว่าผู้อื่นก็บ่รู้ บัดนี้แม่เหมียวก็เลยมาลองทำ เอาไข่ไก่มาทำนะคะ มาแรกๆแม่เหมียวคิดว่านี่เป็นไข่เป็ดนะคะ แต่พอไปเบิ่งฟาร์มแล้วมันเป็นไข่ไก่ ก็เลยถามแฟนนะคะ ว่ามันคือเป็นสีขาว เพิ่นก็ว่าบ่รู้ อันกะไข่ไก่อยู่นี่มันเป็นสีขาวเนาะ เพิ่นว่ามันจะมีสีน้ำตาลคือจั่งอยู่ไทยเฉพาะหน้าร้อน แม่เหมียวเคยซื้ออยู่ปีที่แล้ว ราคามันแพง จากปกติไข่ไก่สีขาวๆแบบเนี้ย จะราคาแผงละ 4 ยู ถ้าเป็นไข่สีน้ำตาลคือบ้านเฮาน่ะ มันจะ 7 ยูหรือว่า 8 ยูนะคะ แม่เหมียวก็เลยว่า กะบ่เป็นหยัง เฮาก็กินไข่สีขาวก็ได้นะคะ มือเบาๆนะคะ มือเบาๆ เดี๋ยวไข่เฮาแตกจ้ะ เพราะว่าถ้ามันมีลูกใดลูกหนึ่งแตกแล้ว มันจะพาให้เพื่อนอยู่ในโถนี่เน่านะคะ ตอนนี้แม่เหมียวจัดไข่ใส่โถเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังบ่สามารถที่จะเอาน้ำเกลือที่ต้มไว้มาใส่ได้ ต้องรอให้เพิ่นแบบเย็นเป็นคือน้ำอุณหภูมิห้องเลยนะคะ อาจจะเป็นค่ำๆ หรือว่าอาจจะเป็นมื้ออื่นเลยจั่งซี้ก็ได้ เอาเป็นว่าถ้ามันใส่ได้ เดี๋ยวแม่เหมียวมาทำให้เบิ่งนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แต่ตอนนี้เฮาเอาไข่ใส่โหลไว้แล้ว แม่เหมียวก็จะตั้งไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเฮาจั่งมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันค่ะ แม่เหมียวพามาเอาน้ำเกลือใส่ดองไข่เค็มกันจ้า หลังจากที่ทิ้งไว้ให้น้ำเกลือเย็นสนิทแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะตักน้ำเกลือใส่ในโถไข่นะคะ แม่เหมียวจะตักใส่ถุงก่อนจ้ะ แม่เหมียวจะตักน้ำเกลือใส่ถุงเพื่อที่จะเอาไปดันไข่นะคะ นี่ค่ะ ทำหลวมๆนะคะ นี่นะคะ เอามาใส่ในโถตัวนี้ค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะเอามาดันไข่ บ่ให้ไข่เพิ่นฟูขึ้นนะคะ ให้น้ำเกลือท่วมเพิ่นตลอดแบบนี้ค่ะ แต่ว่าระหว่างที่เฮาใส่นี่แม่เหมียวก็จะหาช่องให้น้ำเกลือลงได้นะคะ แม่เหมียวจะทับไว้แบบนี้ แล้วเราก็จะเอาน้ำเกลือใส่นะคะ แม่เหมียวจะใส่ตักแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันค่อยจะได้ลงไปง่ายๆ น้ำเกลือนี่ย้ำว่าต้องเย็นนะคะ เป็นอุณหภูมิห้องนะคะ หรือว่าทิ้งข้ามคืนไว้ก็ได้ค่ะ ค่อยมาใส่นะคะ บ่เป็นหยัง นี่ค่ะ แม่เหมียวก็จะตักใส่ให้ท่วมนะคะ ถุงตัวนี้แม่เหมียวก็จะทับไข่ไว้นะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะดันมานี่ น้ำที่อยู่ในถุงนี่กะแนะนำให้เป็นน้ำเกลือนะคะ เพราะถ้าถุงเพิ่นรั่วหรือว่าถุงเพิ่นแตกก็จะเป็นน้ำเกลือลงไปในโถไข่พอดีเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่เหมียวเถิบให้เบิ่งไกลๆนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้น่ะ ไข่เพิ่นได้ฟูขึ้นมานะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอจัดแป๊บนึง จัดไข่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ไข่ฟูนะคะ เพราะว่าพอเวลาเฮาใส่น้ำลงไปแล้วไข่เพิ่นจะฟูขึ้นมาแบบนี้ นี่แหละค่ะ คือสาเหตุที่แม่เหมียวต้องใส่ถุงน้ำทับไว้นะคะ นี่ค่ะ จะเต็มพอดีนะคะ ค่ะ แม่เหมียวหมุนให้เบิ่งนะคะ ไข่เฮาก็จะน้ำท่วมพอดีนะคะ ใส่น้ำเกลือให้ท่วมไข่นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นแม่เหมียวก็จะปิดฝานะคะ ปิดฝาไว้แบบนี้นะคะ ปกติแล้วไข่เค็มนี่ทำในเวลา 30 วันมันก็ได้นะคะ แต่ว่าสูตรนี้ที่แม่เหมียวทำ แม่เหมียวทำในเวลา 15 วันถึง 20 วันนะคะ ถ้า 15 วันนี่ ไข่ขาวจะบ่เค็มคักนะคะ แต่ว่าไข่แดงน่ะจะบ่มีความมันความเงานะคะ แต่ถ้าเฮาทิ้งไว้ 20 วัน ไข่ขาวจะเค็มมากขึ้น แล้วแต่ว่าไข่แดงนี่จะมีความมันแล้วก็มีความเข้มขึ้นนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะมักแบบใดนะคะ มื้อนี้แม่เหมียวกะจะหยุดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ กะหวังว่าเพื่อนๆจะทำตามได้ กะรอให้ครบ 15 วัน แม่เหมียวจะมาเปิดเบิ่ง แล้วกะจะมาต้ม แล้วกะผ่าให้เบิ่ง แล้วกะจะเหลือไว้สักครึ่งหนึ่ง 20 วัน แล้วกะจะมาผ่าให้เบิ่งอีกนะคะ จะได้มีข้อแตกต่าง แต่ว่าคลิปนี้แม่เหมียวขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ กะหวังว่าเพื่อนๆ คนไทยอยู่ในต่างแดนที่มีไข่ไก่ก็สามารถนำมาทำได้แบบนี้นะคะ เพราะว่าไข่เป็ดอยู่ต่างประเทศหายากมากๆเลยค่ะ กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปแหน่เด้อค่ะ แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ ไข่เค็มทำกินเองในต่างแดน เป็นแบบนี้จ้า